เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องโอเคครูพร้อมเลยเนาะสวัสดีครับนักเรียนนะครับ Good morning นะครับ everyone นะครับ Today นะครับ we will learn about conversation นะครับ from maid นะครับ between maid and guest นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย M เนี่ยเรา refer คืออะไร วันนั้นเราเรียนมาแล้วถูกไหม M เรา refer หมายถึง maid นะครับ ก็คือตัวแทนของ M เนี่ยเราแทนแม่บ้านนะครับ ส่วน G เนี่ยเราแทนอะไร guest ก็คือ
แขก
ค่ะ
แขกนะครับบทสนทนาแรกนะครับ dialogue แรกนะครับ เป็นการทักทายนะครับ ระหว่างแขกกับแม่บ้านนะครับ M ทักทายว่า good morning นะครับ how are you นะครับ good morning how are you นะครับ ก็คือเห็นไหมคุณจะมีคำอ่านให้ด้วยแล้วก็คำแปลให้ด้วยนะครับแขก maid ถามว่า good morning how are you นะครับ เป็นมารยาทของ maid นะครับแม่บ้านที่จะต้องทักทายแขกก่อนนะครับ แขกก็ตอบว่า good morning I'm fine thank you and you นะครับ good morning I'm fine thank you and you นะครับ maid ก็จะตอบว่า I'm fine thank you นะครับ maid ก็ถามอีกว่า maid ก็จะต้องแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ เป็นมารยาทว่า my name is จริยา what is your name นะครับ my name is จริยา what is your name นะครับ guest ก็จะบอกว่า my name is Sue นะครับ nice to meet you nice to meet you นะครับ ในขณะเดียวกัน maid ก็จะต้องตอบว่า nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันนะครับ Can you speak Thai? Maid ก็ถามว่าแขกเนี่ยพูดภาษาไทยได้ไหมนะครับ ถ้าแขกพูดภาษาไทยได้ให้ตอบว่า yes I can นะครับ yes I can แต่ถ้าแขกพูดภาษาไทยไม่ได้เราจะแขกจะตอบว่าอะไร No
No, I
Not
cannot.
I cannot นะครับทีนี้เนี่ยโอเค dialogue แรกจบไปแล้วนะครับ
ไม่ค้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือ no I can ก็ได้นะครับ คือเราจะใช้ตัวย่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาอ่านออกเสียงมาพร้อมกันนะครับ maid อ่านว่าอะไรประโยคแรก
Good morning. How are you?
Morning.
Good morning how are you นะครับ คืออันนี้มันยังเป็นประโยคที่เรายังต้องใช้อยู่นะครับ ในทุกๆวันนะครับอ้าวในเมื่อ maid ทักทายมาแล้ว guest ต้องตอบว่า
Good morning. I'm fine, thank you.
I am fine, thank you.
And you?
And you?
You
Good morning I'm fine thank you and you นะครับ มันต้องเป็น pattern อย่างนี้อยู่แล้วนะ แล้วเสร็จปุ๊บ maid ตอบว่าไงเอ่ย เราออกเสียงมาพร้อมกัน
I'm fine, thank you.
I'm fine, thank you.
I'm fine thank you นะครับ maid ก็ถาม maid แนะนำตัวเอง ถ้าสมมุติว่าเราลองแนะนำตัวเองสิ My name is
เอ๊ะ
อันที เวชนก
My name is
จิรพร
ถ้าสมมติ
เรียม
จิรพรหรือ
Panthip.
My name is พันทิพย์นะครับ แล้วถามแขกต่อว่า What is your
Is your name?
name นะครับ ถามแขกกลับไป What is your name สมมุติว่าครูเป็นแขกครูบอกว่า My name is ก้องภพ Nice to meet you ทุกคนตอบว่า
Nice to meet
Nice to meet you too.
you too.
Nice to meet you too นะครับ ก็คือยินดีที่รู้จักคุณเช่นกันนะครับ แล้วถ้าคุณถามครูซิว่าครูพูดภาษาไทยได้ไหม
Can you speak Thai?
Speak
ถ้าสมมติว่าครูเป็นคนไทยใช่ไหมถ้าสมมติคุณถามว่า can you speak Thai นะแสดงว่าคุณต้องรู้แล้วว่าแขกคนนั้นเป็นต่างชาติถูกไหมคุณจะไปถามแขกคนไทยด้วยกันไหมว่าเอ้ย
Yeah.
can you speak Thai ไม่ได้นะ คุณต้องดูแล้วว่าคนนี้ญี่ปุ่นจีนหรือไม่เกาหลีหรือไม่ก็ฝรั่งแน่นอนถูกไหมคุณต้องถามนี้เนาะ
ไม่
session มีประโยคมีไหมยากไหมภาษาอังกฤษครูถามว่ายากไหมยากไหม
ไม่
ไม่ยากเนาะหนึ่งอยู่ที่ว่าคือสมมุติว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆคุณไปอ่านเนี่ยถ้าคุณไปอ่านเองถูกไหมถ้าคุณไม่รู้จักคำศัพท์ถูกป่ะคุณจะออกเสียงไม่ถูกต้องถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณรู้ศัพท์คำศัพท์รู้จักคำศัพท์นั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถออกเสียงได้อย่างมั่นใจถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นครูฝากให้ไปทบทวนเนาะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะมาแต่เดี๋ยวเราจะมีคลาสอีกทีเมื่อไหร่พรุ่งนี้นะครับเราจะมาทบทวนเนาะอีกหนึ่งรอบแต่ว่าจะไปเร็วๆนะแล้วก็มันมีอีก10ประโยคนะครับอีก10 dialogue นะแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยครับเราจะมีการเก็บคะแนนกันโอเคไหมนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ทำบันทึกรักการอ่านนะครับภาษาวิชาอังกฤษสำหรับแม่บ้านนะครับแล้วก็ทำงานนะครับซึ่งใบงานเนี่ยครูแจ้งไปในไฟล์ของ Classroom แล้วเนาะไปตามให้ครบนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ finish แล้วโอเคนะครับ see you again on online
Tomorrow.
tomorrow นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับถ่ายรูปว่าใครเข้าบ้างนะครับ
เบื่อโลกแล้วค่ะจะไปอยู่อวกาศ
อะไรนะ
เบื่อโลกแล้วจะอยู่อวกาศ
จะไปอวกาศแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามโอเคนะครับโอเค see you tomorrow โอเค bye bye take care bye bye.
ค่ะอีกแล้ว